บักพริกนี่เผ็ดพอดีเด้อครับผม
แม่ครับผม
เอาเครื่องไหน
เห็นว่าดี
เอาเครื่องไหนมาวัด
เจ้าหมู
ครับพี่น้องถามว่าพี่น้องซื้อบักพริกกับสองบ่าวเนาะ สองบ่าวพริกเผ็ดอยู่บ่ <laughs> สองบ่าวก็บ่ฮู้ว่าเผ็ดบ่เผ็ด
แม่นปกติครับบักพริกสีเผ็ดนะครับผมบ่ฮู้ว่าเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายเนาะ
แม่นครับผม
หลายเป็นหลาย
แม่น
ใส่หลายเผ็ดหลาย
ใส่หลายเผ็ดหลายโอ้นี่ครับ
บักพริกสองบ่าวอยู่สวนเทิงก็มีครับผม
อีกแค่นึง แม่นครับผมเอาตากไปสวนครับ
นี่ครับ แม่นครับ
มันก็สิมาตากครับผมตากแห้งแล้วสิมาคัดหน่วยดีครับผม คัดหน่วยงามๆให้พี่น้องครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆครับมาครับผมมาตากบักพริกน้ำสองบ่าวครับมื้อนี้
วันนี้สองบ่าวบ่ได้เข้าป่าเด้อครับผม
แม่นครับ
วันนี้ไปเก็บพริกรับจ้างครับ
แม่นครับผม มันจะมาตากพริกเจ้าของน้ำครับ
ก่อนที่สองบ่าวไปรับจ้างครับก็ตากพริกของเจ้าของครับ
อีกแดดเดียวก็สิแห้งครับพี่น้อง มื้อนี้คิดว่าสิแห้งอยู่ครับ
พริกแดงศรีสะเกษครับใครสนใจก็ทักเข้ามาหาสองบ่าวได้เด้อครับผม
แม่นครับผม
โอ้งามๆเลย
อันนี้ยังไม่ได้คัดเด้อครับนี่
เดี๋ยวสองบ่าวสิขึ้นเบอร์โทรใต้คลิปเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ไลน์ครับ
แม่นครับผม ไปครับบาทสองไว้พาพี่น้องไปหาพ่นพริกบ้านครับนี่ครับผมพริกสองเบากำลังสิเริ่มสุกขึ้นมาอีกครับนี่ประมาณมือสองมือสิได้เก็บครับนี่ นี่หน่วยเฮิมเพิ่นสิ ก็สิสุกขึ้นมาแล้วครับโอ้
เก็บหลายงวดแล้วครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ
แม่น แม่นครับ
วันนี้ก็มาเก็บพริกรับจ้างทางกันครับผมนั่น
แม่นครับเป็นของหน้าครับผม
พวกนั้นเป็นของหน้าครับเก็บเวียนกันเนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดเก็บแล้วครับเวียนไปหาผู้นั้นครับ
เพราะว่า ถ้าไปจ้าง คนอื่นถึงบ่แม่นน่ะของพวกเดียวกันมันก็สิแพงเนาะ
แม่นครับ
ก็นี่ก็เก็บวนกันครับของหน้าแล้วก็มาเข้าไปครับผม
นี่ครับพ่นสองเบามารับจ้างครับ หน้าเพิ่นก็เก็บซอยกันครับ วันนี้ขายสดหรือว่าขายแห้งเบานี่
เทั้งสดเทั้งแห้งครับ เรียกกันนวลสดเพิ่นไปขายครับ ขายสดน้ำเก็บตากน้ำครับ เรียกกันนวลสด
สองบ่าวก็มารับจ้างเพิ่นโลจักบาทเบามื้อนี้
โลละ6 บาทครับผม
ครับ
ก็เก็บผัดเปลี่ยนกับวนไปวนมาในกลุ่มพี่น้องนี่แหละครับผม
<laughs> อันนั้นหน้าเพิ่นก็มาซอยกันเก็บครับผม
แม่น
ครับ พากันเก็บซอยกันครับผู้ละหน้าสองหน้าครับเดี๋ยวก็แล้วเอง รับจ้างไปนำพาพี่น้องไปเข้าป่าหน่อไม้นำครับผมแต่ว่ามื้อนี้สองบ่าวบ่ได้เข้าป่าหน่อไม้
แม่นครับเมื่อเพิ่มสิลูกค้าเพิ่นเอาคือกันนะครับนี่
แม่นครับ ถ้าผู้ใดอยากได้บักพริกแห้งเนาะก็ติดต่อสองบ่าวมาได้ครับ
แม่นครับผม
งามๆเลย เพิ่นหลาแล้วครับก็สิมีหน่วยแห้งหน่วยสดแน่ล่ะครับ
แม่น เก็บไว้แห้งเพิ่นออกไปตากครับ
คิวเฮามื้อใดล่ะบ่าว
คิวเฮามื้ออื่นนี่ติดธุระครับก็เลยเว้นออกไปก่อนน่าจะเป็นมื้อฮื้อครับผม
พักแหน่
<laughs> พักอยู่บ่
<laughs> เดี๋ยวหน้าๆเพิ่นเมื่อย
ใส่อยู่ตาย
<laughs>
<laughs> หน้าๆ นะซอยเหลือกันไปครับผม งามๆเลย
หน่วยสดก็มีอยู่
แม่นครับเอาต่อมาไปคัดเลือกอีกเนาะ
แม่นต้องไปคัดอีกครับคัดเอาหน่วยสดออก
หน่วยแห้งออก
แม่ลืมไปคัดหน่วยแห้งออก
แม่นครับ ชำนาญแห้งเนาะบาดนี้
ดูเก็บมาตั้งแต่น้อยนะครับ
แม่น มื้อนี้พาพี่น้องมาชมสวนสองบ่าวนำครับ
แม่นครับ
พี่น้องถามมาหลายคนว่าเป็นจั่งใดเนาะบักพริกมัน
กำลังสุกมาอีก
บ่ได้ถ่ายเบิ่งจักเทื่อเนาะกำลังสุกครับของสองบ่าว
เก็บหลายงวดนะครับแต่บ่ได้ถ่ายเนาะ
พอหลาแล้วก็สิหน่วยส่ำนี้ครับ
แม่นครับหน่วยเพิ่นสิน้อยลงมาครับแต่คุณภาพยังขับหน่วยคือเก่า
แม่นครับ นะครับ เต็มเลยเผ็ดคือเก่านะ
แม่นความเผ็ดเผ็ดคือเก่า
<laughs> นี่ครับ แดงจะว่าอยู่ ตบแตบตบแตบนี่เนาะ
แม่นครับ เดี๋ยวมีแต่หน่วยสดๆได้มองนี่
คุณนะครับหน่วยเป็นหวดอยู่เนาะ
แม่นครับ
บักพริกนี่เผ็ดพอดีเด้อครับผม
แม่นครับผม
เอาเครื่องไหน
เห็นว่าดี
เอาเครื่องไหนมาวัด
เจ้าหมู
ครับพี่น้องถามว่าพี่น้องซื้อบักพริกกับสองบ่าวเนาะ สองบ่าวพริกเผ็ดอยู่บ่ <laughs> สองบ่าวก็บ่ฮู้ว่าเผ็ดบ่เผ็ด
แม่นปกติครับบักพริกสิเผ็ดครับผมบ่ฮู้ว่าเผ็ดน้อยเผ็ดหลายเนาะ
แม่นครับผม
ใส่หลายเป็ดหลาย
แม่น
ใส่หลายเผ็ดหลาย
ใส่หลายเผ็ดหลาย
<laughs> เออ สองบ่าวก็บ่ฮู้จักสิตอบแนวใดครับผมเพราะว่ามันเผ็ดอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับผมแต่บ่ฮู้มันก็แล้วแต่บักพริกเนาะบางพริกก็เผ็ดแห้งครับผม
เก็บไปจนแล้วครับ3โพนครับ
แม่น พุ่นนะครับถามพ่นน้อยๆพู้นครับ
ครับผม ไปสัมภาษณ์คนงานเบิ่งกันนะครับผมเมื่อยบ่น่ะ
เมื่อยอยู่
<laughs>
คันตากแดดบ่เมื่อยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย
สู้กันไปครับผม
เก็บหมุนกันค่ะบ่มาเก็บของเขาเขาก็บ่ไปเก็บให้
โอ้นี่ครับ อีกแค่นึง
บักพริกสองบาวอยู่สวนเทิงก็มีครับผม
แมนครับผมเอาตากไปสวนครับ
นี่ครับ แม่นครับ
มันก็สิมาตากครับผมตากแห้งแล้วจะมาคัดหน่วยดีครับผม คัดหน่วยงามๆให้พี่น้องครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์มาเด้อครับผมเดี๋ยวสองบ่าวจะขึ้นไลน์ไปใต้คลิปครับนี่
แม่นครับ เก็บจากสวนครับผม
พริกของดีที่ศรีสะเกษครับผม
เผ็ดดีเด้อครับผม
บอกพี่กับเพชรแล้ว นี่
<laughs> นี่ครับผมพริกแดงครับผม
พริกแดงครับนี่สองบ่าวก็จะคัดแต่หน่วยงามๆหัวเรือ
ตอนนี้เป็นพันธุ์จินดาแดงเนาะครับเนาะ หัวเรือ
แม่นครับอันนี้หัวเรือ
แม่นครับ
บักพริกสีบ่เผ็ดแห้งครับเผ็ดพอดี บักพริกแต่ละสายพันธุ์กับเผ็ดบ่คือกันเด้อครับพี่น้อง นี่นะครับ ของดีครับของดี
ช่วยกันค่ะ
เพิ่นห่อนไหนเพิ่นก็จมไปครับ <laughs> กว่าจะได้เงินเพิ่นแต่ละบาทครับแล้วกว่าจะได้โล
ได้เงินเพิ่น ตากแดดหัวเหลี่ยมแม่ที่ฮ้อนมันก็ยังบ่ได้เข้า
<laughs>
<laughs> แดดแห้งร้อนเนาะ41องศาครับ
แม่น แต่พี่น้องเขาก็ยังสู้ยังทนอยู่ครับ
แม่นครับ เนื้อแบบน้อยนะครับ
เจ้าสวนนี่แหละเราจะได้เงินบาทนี่เจ้า
พริกส่วนหนึ่งก็ตากไว้เทิงเนาะพริกส่วนหนึ่งก็ตากไว้ใต้ครับ
แม่น แม่นอยู่ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจบ่าวสิทิ้ง ID LINE ไว้ข้างใต้ครับผม
แม่นครับผม
ก็ เบอร์โทรนำครับ
สามารถโทรเข้ามาได้ครับผม
สดก็เรียกไปขายพอได้ค่าจ้างเพิ่น
เพราะว่าหน้ามันก็ปลูก คือกันเนาะ
แม่น
เลยแห้งมันตัวมันสิแห้ง
ต้อง
ไปขาย
จักแดดหน้าประมาณจักแดด
อันเหี่ยวไปตะโพ่นก็สิสองแดดพุ่นละ
อันว่าตึงๆแน่ก็สิใช้เวลาโดน
กันหน้าฝนมันก็อันนี้อยู่ ได้
ใช้เวลาโดนเพราะ
เวลา
แม่น
ว่า
โดน
ฝนตกมา ก็พากันกู้แม่นบ่
ยาก แม่นก็ยากแห้ง
ก็กู้ม้วนเขา
เป็นยากแห้งครับ
ก็ฟ้าแจ้งออกก็
หุบเข้าหุบออก
ข้าวว่าพื้น
แม่นผมก็ผมบอก
<laughs> หุบเข้าหุบ
ตุ่มหลายเจ้าว่าหน่วยดำพุ่นละ
กว่าสิได้บักพริกแห้งครับผมบ่แม่นเรื่องง่ายๆครับ
เฮ็ดลำบากแน่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อาชีพเคยเฮ็ดก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะ ก็ได้ปลาทูให้ลูกให้หลานกิน
ชาวสวนมาเองราคาถือครับก็ไปซื้อน้ำทองตลาดโอ้
200กว่าครับผมขนาดผักชีเนาะยัง200กว่าอยู่ครับผมแต่ว่าอยู่หน้าสวน30บาท
แม่น แม่นครับผม แม่น <laughs> อยู่ในตลาดแพงๆครับพี่น้อง
เล่นน้ำตลาดเทมนี้ก็บ่ทัน
แม่นครับ
เก็บไปครับต้นใดเพิ่นก็เหี่ยวนำเนาะเพราะว่าพริกเริ่มลาไปแล้วครับผม
แม่น ต้นนี้เพิ่นยืนต้นเพิ่นแห้ง
แดด โอ้ทั้งเช้าทั้งแลงก็ยังเหี่ยวอยู่
เพิ่นแห้งก็ต้องดึงออกเบิดครับ ที่ได้หน่อยเพิ่น เป็นแบบพริกด่างครับ
ตัวนี้ก็คัดไปขายสดกับขายแห้งเนาะ
แม่น
ได้สองตัวครับ
หน่วยใดสดก็ คัดไปขายสดครับ หน่วยนี้ ประมาณนี้ก็เอาไปตากครับผมผิวเพิ่นย่นนะครับ
ดูขนาดครับพริกแดง
แดงจึงคืออยู่ครับ คู่หน่อยแขนเหนียวอย่างดี
หน่อยเป็นแอร์อย่างดี
รับจ้างไปพอได้ใช้ครับผม
แม่นสื่อมือครับนี่ รับจ้างพ่อได้ใส่สื่อมือครับพ่อได้ซื้อแนวกิน
ปลาทู
อากาศปีนี้มานี่โอ้ยร้อนคัก
เดี๋ยวค่อยมาลุ้นว่าสองบ่าวสิได้จักโลเนาะ
แม่นครับผม
ไปเบิ่งตอนสั่งครับผม
นะครับยามแลงๆครับ
ครับนี่ก็มาถึงขั้นตอนเลือกบักพริกครับผมเลือกหน่วยดีออกจากหน่วยแห้งครับ เพื่อขายสดนั่นเลยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับ
คัดให้เพิ่นดีดี ราคาก็สิได้สูง
ไก่ตัวโค่นแล้วครับผม
ลมเย็นเย็นครับ
เน้นแกมฮ้อนครับ
<laughs> ใครอยู่อากาศร้อนสิยังมีลมอยู่ อากาศร้อนๆนะครับใครอยู่มียังมีลมมาอยู่ เย็นเย็นเหมือนลม
พี่น้องก็สู้ๆเนาะเก็บพริก
สูบไปสูบมาก็สิแล้วโพดแล้วครับ พริกก็สุกหลายหลาย
เต็มครับผม
แม่น
ตัวนี้อยากเหี่ยวเนาะ
แม่นอันนี้ก็
ตัวนี้ก็จะไปขายเป็นพริกแห้งครับ
แม่นครับก็จะไปตาก
ตัวใดเป็นด่างก็สิคัดออก
แม่นครับผม นี่จังสิขายสดบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ต้องเอาไปตากครับ
อันนี้ก็มารับจ้างเพิ่นเนาะ
ครับผม
อีกจัก 2-3 มื้อจั่งสิเก็บของเจ้าของครับ
จักสิได้ไหนได้ไปเลยพี่น้องเขาเจ้าของ แต่ว่าอยู่นี่ก็เก็บหลายเที่ยวเลยเนาะแต่หน่วยดิบมันก็ยังยังอยู่
โอ้เป็น10เที่ยวแล้วครับ
แม่น
เพิ่นก็ได้เงินหลายอยู่ครับ
แม่นติล่ะหน่วยน้อยเพิ่นหน่วยดิบเพิ่น อุ้ยกากสากอยู่
หน่วยเขียวก็ยังเหลือหลายครับ
แม่น คันเพิ่นซื้อหน่วยเขียวเนาะ เก็บพริกดิบนำนี่ครับ เก็บมันมือได้เหรอพี่น้องเอ้ย ผลเล็กหน่อย
เก็บใส่กระสอบแนวนี้เด้อครับผม
แม่นครับ
บางบ้านมันก็สิเก็บใส่คุเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
บ้านชาวบ้านนี่เก็บใส่กระสอบครับเพิ่นจั่งคล่องโตครับ อันนี้มาหน่วยเหี่ยวหลายครับนี่ เพราะว่าเพิ่นสุกดนแล้วครับเป็นอาทิตย์นะ ก็เลยต้องเก็บโลเลยครับ หน่วยสดเพิ่นก็มีครับ
อืม
ก็จั่งไปเลือกเอาครับ มาเลือกหน่วยสดครับ
ได้เวลาเลือกหน่วยสดครับผม หน่วยแห้งก็ไว้ตากครับ
แม่นครับ หน่วยเหี่ยว
หน่วยเหี่ยวกับหน่วยแห้งอันเดียวกัน
<laughs> มาเลือกหน่วยสด ไปส่งแม่ค้าครับ
แม่นครับ
หน่วยสดๆเฮิมๆมันสิเพิ่นมากมากครับนี่ว่าไปตัวหนามันก็สิสุกพอดีครับ
แม่นครับ เพิ่นก็ต้องบ่มอีกจัก3-4มื้อเนาะ
แม่นครับ
กว่าสิตากได้อีกบัดครับ มันมีหน่วยเหิมนำครับ
มันเอาไปเที่ยวใส่ที่ไปอยู่ที่ไหน
พากันเลือกช่วยกันครับผม
หาพักผ่อนไปนำครับ
คือบ่ปากบ่จาเนาะมันอายกล้องเนาะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย <laughs> เมื่อยค่ะเมื่อยจ้าเวลาน้ำเพลินเอาใส่เวลา
นี่แหละครับชีวิตชาวสวนครับผม
ใส่เวลาเพิ่นค่ะ
นี่หนาสวนถือครับพอไปซื้อตลาดนี่แพงๆนะครับนี่
แม่นครับผม คลิปสองบ่าวมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมพาพี่น้องมาเก็บพริกรับจ้างครับผมว่าชีวิต ลูกจ้างสิเป็นแนวใดเนาะ
แมนครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าโอกา <laughs> ถือว่า
คือว่าหยัง
<laughs> ว่าผิดว่าถึกแล้วพี่น้องเลยฮ้อนหลาย ฮ้อนแห้งครับมื้อนี้ ผลงานเฮามื้อนี้ก็ได้หลายเติบครับผมก็สิมาคัดออกว่าผมว่าสิได้หลายได้หลายปานใดครับผม
แม่นครับผม
คัดแล้วก็จะไปส่งแม่ค้าครับ มันค่ำแล้วพี่น้องเอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับพี่น้องไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
มาเด้อครับ
ได้จักโลมื้อนี้
มื้อนี้สองบ่าวกำลังได้20 กว่าโลครับผมอุ้ยฮ้อนแห้งครับพี่น้อง
เข้าออกเข้าออกเนาะ
แมน
อากาศนี่สุดยอดแฮงครับ
มัน
42 องศาครับผม